พร้อมตั้งแต่แปดโมงแล้ว
มาเช้าจังเลย
นั่งรถตู้กันมา ใครมาไกลสุด อ๋อตีห้ามาจากจังหวัดไหนครับแม่ สิงห์บุรี นี่นี่
จากไหนคะ
ที่ไหนนะ
อันนี้ไกลมากอันนี้ไกลมาก
ฮะ ตราด
อันนี้ไกลสุดเลยบางบัวทองไกลมากอันนี้
โอ้โหแม่แปดสิบเจ็ดปีบางบัวทองเลยนะฮะมาจากตราด เมืองตราดเลยเหรอโอ้โหแต่งสวยตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยไหม ชุดสวยมาก
เมื่อวานไปนัดร้านทำผมไว้แล้วเออ
อืม สวยมากๆเลยอันไปที่ไหนต้องเจอนะครับแน่นอนว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมก็เห็นบ่อยๆนะครับหลายๆคนเลยเนาะนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับมีความสุขนะครับเหมือนที่พี่กฤษณะได้บอกไว้นะครับเราเป็นวัยเก๋า อ่าเราต้องมีความสุขเราต้องเที่ยวทุกวัน
เออ
ไรอันไปไหนเราไปไหม สุดยอดเออ
แล้วถ้าวันนี้ไลอันกลับไปแล้ว
เราก็กลับสิครับ เราก็ไปเจอกันใหม่งานหน้าเอองานไหนมีไรอันงานนั้นมี เอ
น่ารักจังเลย
อ ต้องแบบนี้สินะฮะแน่นอนนี่คือความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าทุกๆเวทีนะครับก็จะมีศิลปินมามอบความสุขให้แบบนี้ในในทุกๆการจัดงานของเรานะครับก็ขอบคุณไปที่ผู้จัดงานด้วยนะครับรวมถึง organizer นั่นคือบริษัทคอมอาร์ตโปรดักชั่นนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมรับชมผ่านทางไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับทุกๆภาคส่วนเลยนะครับก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ตามนะครับแต่เชื่อว่านะครับความทรงจำดีๆแบบนี้ครับโอกาสดีๆแบบนี้จะกลับมาใหม่อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับก็หวังว่าวันนี้วันนี้หลากหลายภาคส่วนเลยผู้ประกอบการเองก็มีความสุขเขาก็ฝากมาขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำธุรกิจก็อยากจะขายได้อยากจะประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่เราทำในวันนี้ครับแน่นอนว่าจะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในวันนี้ในทุกๆภาคส่วนเลยครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะแล้วก็ถึงแม้นะคะว่างานในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายและงานก็ใกล้จะจบแล้วนะคะแต่ดิฉันเชื่อเลยนะคะว่าถึงแม้งานจะจบการสนับสนุนต่างๆนะคะทั้งจากภาคต่างๆภาครัฐก็ดีภาคเอกชนและคนไทยทุกคนเนี่ยไม่จบแน่นอนนะคะเราจะร่วมกันผลักดันนะคะนโยบายต่างๆที่เราได้มาพูดคุยกันบนเวทีนี้
ครับ ครับ ครับ
ให้ได้เกิดขึ้นนะคะ ให้ได้เร็วที่สุดละกันนะคะแล้วก็ส่วนเราในฐานะที่อาจจะเป็นประชาชนคนทั่วไปในสังคมสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็เรียกว่าไม่ทำให้เขารู้สึกว่าด้อยค่านั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต